อ่าสวัสดีครับ FC ครั
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้บุญ
บสวัสดีครับคนมีโชคครับ โอเคครับเมื่อนี้โอ้ดีใจหลาย ๆ ดีใจน้ำคนมีโชค อ่า
รักรักใดงวดนี่
ฮะ
รักใด
คนมีโชครักไหนงวดนี่
รักเก้าได้งวดนี่
โอ้โหรักเก้าเลยโอ้โหปวดปวดเจอ
รักเก้าหรือเก้ารักรักเก้า
ว่าเพิ่นข่อยนี่ว่าเพิ่นข่อยนี่เดี๋ยวข่อยหายาดมจักบาทกันข่อยนักหนึ่งหาวให้ไว้นี่แหม่เรียกนี่แหม่มึงดู นี่แหม่หนึ่งศูนย์ห้านี่ข่อยกับมัมใส่หนึ่งหาพี่น้องเนาะข่อยว่ามักศูนย์เนาะข่อยกับมัมใส่ยางเต็มเดียว แต่ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าก็ยังโชคดีอยู่ได้ทุนขึ้นวันนี้ก็ได้โตร่องเพราะว่าศูนย์ห้านี่จ่ายครึ่ง
ครับ ครับ หืมแม่นบอก
แทบที่หาซื้อบ่ได้เลยแถวนี้น่ะ
บอกโอ้โอ้แต่แมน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 อยู่ทางอยู่ฝั่งทางอำเภอเพ็ญกะคือกัน
อืม
บอกว่าบ่เว้ยว่าซั่น
เชื่อกัน อืม
จักดังมาจากทางไหนว่าซั่น
เอาบ่ดังจังไหนเนาะ
ลงคลิปซุมื้อเนาะ
อ่าพระเขมรลึกลับเนาะแม่นบอกตัวเดียวแตกตัวเดียวแตกนี่งวดที่สองคืองวดที่สามงวดที่สาม
สามเลยเด้เก้าสอง
อ่า
หนึ่งหก
อ่า
งวดนี้มาศูนย์ห้าครับ
อ่าเม็ดเดียวแตก
แมนแต่งวดนี้เดี๋ยวงวดนี้คลิปแรกเข้าลงไปแค่เลขตัวนี้เด้
ไปก็ แม้นเท่านั้นเนี่ย
น่า
เลขไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้น
นี่ ครับ คลิปแรกลงไปซ้ำนี่
เลขเม็ดเดียวคือศูนย์ห้านะครับ
ครับ เม็ดเดียว
เลขเม็ดเดียวคือศูนย์ห้าพระเขมรลึกลับนี่ครับคันเขมรบ่ลึกลับบ่แม่นครับต้องเขมรลึกลับ
ครับ
เม็ดเดียวแตกบ่ต้องเขียนมุนวีมุนไว้บ่ต้องเขียนหลาย
เขมรลึกลับ
อ่าเขมรลึกลับนี่ให้หางเดียวด้วย ที่ไปถามเอาเลขหลายตัวเพิ่นด่าพร้อม
ดาพร้อม
นั่นเป็นซั่น
สิให้ฝันยังดูแถะแล้ววะ
อ่า
ฝันแล้วกันแล้วตัววะ
อืมเจฝันยังลำได้เถอะจี
เพิ่นวางสั่น
อืม ว่ามันสันเข่าดิทีก็สิสันดูปานนั้นจีเอาดมใหญ่จังหวะกัน
เออ สังเกตสีหน้าแล้วต่างกันได้เห็นบ่
โอ้แย่แย่แย่
ต่างอยู่
ผู้
โอ้
ผู้หนึ่งสิหน้า
ใดหลายรักใครยุ่น
เดี๋ยว
แดง
แล้วเนาะ
เออ
ๆผู้ใดเก้าละ
เออไม่แจ้งเลยเว้ยบาดนี้
ผู้หนึ่งสิหน้า
เอา
นะแจ้งระบอใจว่าระบอแว่นตา
แดงๆผู้หนึ่งสิหน้าซีด
ครับ
บ้านนี้เนาะหลังจากที่เขาไปคุยเนาะไปสนทนาธรรมกับเพิ่นเมื่อเช้านี้ FC เพิ่นกัคล้อง อ่าต่องวดนี่โดยส่วนมากเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันวันที่ต่อไหนเพิ่นสิฝันต่องวดจังไดจังไดได้ได้คุยถึงลึกไปถึงจุดนี้บ่
บอกบ่ได้ว่ามือใดแต่ว่าเอาเร็วอยู่เด้
เร็วอยู่
จังที่ได้ตัวนี้มาที่ได้ไข่มา
อืม
งวดวังหันเรียกออกวันที่หนึ่งแล้วเนาะ
เออ
เศร้าวันที่สองผมเข้าไปได้ไข่มาเลย
ห่วย
วันที่
แปลว่าเพิ่นฝันไว้ตั้งแต่นั่นเลยตัวนี้
แบบขึ้นตองวด
ฝันไว้แต่วันที่ยี่สิบเก้าพี่ตัวเพิ่นฝันไว้บ่อืม
เลขออกวันที่หนึ่งกันบ่
อืม
ขึ้นวันที่หนึ่งนั่นฝันเลย ผมเข้าไปเศร้าวันที่สองได้ไข่มานี่ดิ
ให้มาตองวดเลย
ตองวด ตัวนี้คือตองวดเลย
อุ้ยมีใครมีอีหยังไปใครไปในตู้อีกบ่เนาะวันนี้
ใส่ไข่น่ะโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยไข่น่ะ
ไข่หน่วยนี่แหละครับนี่
หน่วยนี่เลยบ่
หน่วยนี้เลย
นี่ล่ะไอ้ที่เป็นประเด็นอยู่ตั้งแต่วันที่สองมาจนฮอดทุกมือนี่
บ่แม่นเน่าแล้วบ่ปานนี่
แต่ว่าดีอยู่ยังวะ
ตบหัวจังซี่
อืม
ดีอยู่เลขออกแล้วบ่ต้องเอาทุบหัวเจ้าของ
อืม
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 เลขคันเลขคันคันคัน
โอ้
ถ้าว่าเลขว่า
บ่ถือเอาใครทุบหัวเจ้าของเลยเพิ่นเว้าชัดเจน
บ่ถือ ปู่บอกให้เอา
โอ้
แม่น
ไปทุบหัว
เนาะ
โอ้โอ้ความ
ให้ปานนี้
อืม
หมาย
แล้ว
คันซื้อบ่ถูกเอาไข่ทุบหัวเจ้าของเพิ่นว่า
เม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็บ่แม่นโฆษณาชวนเชียร์อันนี้เรื่องจริงนี่ครับเพิ่นให้เลขตัวเดียวถือจ้อย
ครับ ครับ
สามงวดที่ผ่านมานี่คือเม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตก ฉะนั้นแล้ว งวดต่อไปนี่คือวันที่หนึ่ง
ครับ
อีหยังเดือนหยัง
สิงหา
สิงหาแล้ว
วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยเฮามาลุ้นกันต่อว่า เม็ดเดียวสิเข้าอีกหรือบ่เข้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเฮาก็ติดตาม <coughs> อ่าทางทีมงานเฮาไว้สุขุสุคนเนาะสิมานั่งเว้าสู่ฟังสิละว่าเพิ่นฝันจังไดแล้วก็มาวิเคราะห์ซอยกัน แต่ว่าก็นอกเหนือกว่านั้นไปก็คืออาจสิมีเว้ามาตีความฝันความหยังซอยกันไป อันนี้ก็คือ เป็นองค์ประกอบเป็นซื่อดอกที่จริงแล้วเฮาก็เชื่อมั่นเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เนาะ
แม่นแม่น
เฮามาเว้าหัวโนมันกันซื่อ
แต่ว่าเดี๋ยว <coughs> ชี้แจงครับ FC นิดนึงแต่ว่าเอ้าใส่ว่าเม็ดเดียว
ครับ อืม
เนาะที่จริงน่ะ ตัวที่ความฝันของเพิ่นน่ะ ตัวนี้ตัวเดียวศูนย์ห้า
เพิ่นวงกลมนี่ล่ะอันเดียว
แมนถ้าจะเอาตัวที่สามใส่แหวหนึ่งเป็นหนึ่งศูนย์ห้าครับบานี่มือนั่นเนาะใครเนี่ย
อืม
มันมีไอ้ตัวสีเขียวๆอยู่น่ะ
อืม
ครับ ผมก็เลยว่าเอ้ยบ่แม่นตัวเลขบ่นี่ก็เลยให้เพิ่นเบิ่งมือที่เอาใครมาล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยเห็นเอาเลขเก้าหนึ่งตัวนี้ว่าซั่นแต่ว่าผมบ่ได้สนใจตั้งแต่มือแรกครับคลิปแรกเฮาเลยบ่นำลงเสนอ
อืม อืม โอ้
ครับ จนกว่าจนจนต่อมาเฮามา
น้องว่ามีแนวที่เอามานำเสนอ
แมน
อืม
บ่แมนมาสนฝันดีนั่นเด้
โอ้
ก็เลยมาตรงกับเลขตัวนี้
โอ้
ก็เลยเอามาเว้าสู่
ก็เลยเกิดพ่อก็เลยเกิดพ่อ
แมนก็เลยคิดพ้อก็เลยเอามาเว้าสู่ FC ฟังนำ
จะมาผมก็ว่าอยู่เอ๊ะนั่งคิดจังโดนเฮ็ดไดน้อสินำเสนอ
นะครับ
อันพระธุดงค์ลึกลับพระเขมรลึกลับได้อีกน้อเฮ็ดจังไดน้อสอดคนมีโชคเล่นก็น่าสนอกว่า ก็เลยหาเรื่องหาราวมาเว้าจนเป็นเหตุมาเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
เก้าหนึ่งเลยที
เออ
ก็เลยได้เพิ่มตัวเลขมา
เออ
มือมือว่านนี่ ครับ มือว่านนี่ ผมเข้าไปตอน อ่า ตอนแรงๆ
อืม
ประมาณหาโมงแรง
ครับ
ครับ เพิ่นก็เน้นว่ามันบ่มีเพิ่มแล้วล่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าศูนย์ห้านั่นล่ะ
อืม
ศูนย์ห้าถ้ามาศูนย์ห้านี่คือมาบนเด้
บ่
เพิ่นบอกว่าศูนย์ห้านี่มาบน ผมก็เว้าลงอยู่ที่ในคลิปน่ะ
อืม อืม
ศูนย์ห้ามาบน แต่ว่าถ้ามาล่างมันสิเป็นห้าศูนย์เพิ่นบอกว่าจังซี่เลย
อืม
อืม
โอ้ชัดเจนมาก ๆเลยเนาะ
ชัดเจนชัดเจนแล้วก็คันถามหลายความ
ให้พร้อม
ให้พร้อมว่าสิให้ฝันยังหลายฝันยังยาวแต่บอกว่าเรายาวๆสู่ฟังแหน่
อืม เออ
ฝันสั้นๆก็ว่าแล้วสิฝันยังยาวแต่แล้ววะ
เอาจะมองให้เป็นตัวเลขนี่ติอืม
แม่น และล่าสุดเด้
อืม
เมื่อกี้นี่หลังหวยออกมันโทรไปหาแล้ว
อืม
บอกว่าอาจารย์ครับ จังไหนเมื่อคืนนี่กะฝันให้แหน่เด้อสิได้ตองวด
อืมอืมอืม
หมายถึงคืนนี้บ่
บังคับให้ฝันเลย
คืนนี้
คืนนี้นะเอา
อืม
ฝันให้ผมแหน่เด้อว่าซั่น
เพิ่นบังคับได้ป่านนั้นบ่
ว้ายว่าซั่น
โอ้ยอย่าไปหาความเห็นเมียบเตียงพระปานนั้นเด้ฝันว่าฝันก็ปล่อยให้เราเนี่ยแม่อย่าสิไปบังคับกันฝันคักแน่แม่เว้ย
บ่ ก็เว้านัวหัวมวนกับเพิ่นซื่อๆดอกเนาะ
อืม อืม ระวังไหนที่นี่
เราว่า เดี๋ยวมื้อเช้าผมสิเข้าไปหาเลยว่าบ่ต้องเข้ามา
อืม อืม
เราว่า
อืม
บ่ต้องเข้ามาแล้วมื้ออื่น
อืม
อืม
เพราะว่าติดกิจนิมนต์
อืม
บ่บ่ว่าง
อืม
ถ้าสิเข้ามาให้เข้าไปมื้อนี้
ถือหมดบ้าน
อืม
เพราะว่าผมรับปากไว้ได้ว่า
มาเรื่องแทงยายออกเขียนจะหาศูนย์ศูนย์
ถ้ามานี่ถ้ามานี่
อืมหามานี่
ครับ
เดี๋ยวใครไปทุบหัวให้เบิ่งอยู่หัน
ถ้ามานี่ เดี๋ยวก็สิได้กระติกน้ำร้อนไหม
โอ้
สะก่อนเออก็สิได้แล้วกระติกน้ำร้อนไหมบาดนี้นะ
อ่าอ่าอ่า อืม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 
แล้วก็ปลาคาบตายได้บาดนี้
บังคับตายซื้ออีก
เออเว้าเว้าไว้ก่อนนะนั่นว่าสิพาไปซื้อปลาคาบก็สิได้พาไปหั่นล่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
บ่พาไปได้จั่งได้ได้ตั้งหลักเก่าพุ่นเนาะเออ
อากาถือว่า
บุยเดี๋ยวเด้อ
เอา
ชัดเจน
แล้วก็เดี๋ยวอีกมื้ออื่นนี่เพิ่นติดกินนิมนต์เนาะ
หลัก หลักเก่าวะนี่
อืม
มื้อฮื้อมื้อมื้อฮื้อมื้อฮื้อนี่วันหยังวันวันจันทร์บ่
วันอาทิตย์อาทิตย์
พรุ่งพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้วันอาทิตย์มื้อฮื้อวันจันทร์
อืม
เออ
ครับก็สิค่อยสิได้เข้าไปติดตามแนวทาง
อืม ถ้ารุ่นวันจันทร์ถ้าว่าซั่นเนาะ
ครับทะลุวันจันทร์
เฮาก็สิมานั่งเว้าว่ามาคุยกันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
นะ
แล้วก็ใครรุ่นนี้ก็เสี่ยวไปขึ้นเพิ่น
เอาไปขึ้น
โอ
ครับ
้
ที่เอาไปขึ้นหยังไว้ข่อยทอดนี่
เสี่ยวไปขึ้นได้บัดนี้
มัน
ติ
ฮะ
มันโดนแล้วมันเน่าแล้วเด้เดี๋ยวไปคืนเพิ่นบ่
แม่นบ่เหรอ
กับเพื่อนบอกว่าขั้นขั้นซื้อบ่ถือให้ทุบหัวเจ้าของให้
เนี่ย เอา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 นั่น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 
อิหยังล่ะ
เรียกออกแล้วเผยออกมาชัดเจนเลยนี่เห็น50บ่นี่เห็น05นี่เห็น
มาถือว่า
ก็ยังว่าตอนเที่ยงน่ะมีคุณแม่
บ่นี่ อืม
FC คนหนึ่งโทรมาคนมีโชคใครน่ะนะแม่เบิ่งจังไดก็เห็นเลข50ตัวเดียวแล้วว่าบ่เห็นเลยเก้าหนึ่งแล้วว่า
อืม นั่น อืม
อ๋อมีอีกอันหนึงเด้อ
อืม
เต่าเต่าเต่าคนมีโชคเห็นบ่
อ่า
FC คอมเมนต์มา5005เพียบเลย
อืม
อ่า
เลขเต่า
ชื่อใจขนาดพอผู้ผู้ใดคอมเมนต์0 5 0มาสาธุสาธุสาธุอย่างเดียว
ว่า ว่า
เออ
โอ้แปลว่าพระเจ้าได้โชคได้ใช่จากคนมีโชคหลายตัวนี่
โอ้เต่า
โอ้ สาธุแม่ผู้ขาขี่รถไปเดี๋ยวให้พ่อเต่าได้แม่
พอแต่งูสิ
ให้พ่อจะงูได้แม่เมื่อวานนี่พ่องูตัวท้อแขนนี่ว่านี่แม่เออ
เอาเอาคิดเบิ่งเอา เต่าเต่าหน่อยแล่นขามทางนะ
อืม
อ่า
มันแบกเลขศูนย์มาดิ
มันแบกเลขศูนย์มาเลย
แบกเลขศูนย์มามึงเก่งอยู่เนาะ
อืม
อ่า
แต่ว่าผมเดี๋ยวเบิ่งผมก็ได้ตี เต่านี่ ผมตีผมสิตีเป็น C มันวะ
อืม อืม
อ่า
ผมก็เลยว่า C 0แต่ว่า FC คอมเมนต์มานี่เห็นเลข 50 50 ตัวอื่นก็มีอยู่แต่ว่าหลายที่สุดคือ 5005
อืม
เอาแล้วคนมีโชคนี่เอาเต่าไปไว้ไสตอนนี้
อ๋อจักมันเบิ่งซื่อๆ
โอ้ยอย่าว่าเอาไปปนดอก
บ่ตัว
ปล่อยแล้วค่ะปล่อยแล้วค่ะ
ผมบ่กินเตา
โอ้
เตาน้อยน่ะบ่กิน
อ๋อกินเต้าใหญ่
คันเต่าใหญ่กินอยู่
มันตัวน้อยโพด
โอ้กับตัวน้อยๆเองเนาะบ่พอคนอืม
เออน้อยๆหนึงแล้วจะสิเฮ็ดหยังกิน
โอ้ยอย่าไปกินเถอะอีปิงเต็มอยู่
อืม
อีปิงน้อยเต็มเต้าอยู่เนี่ย
เอาก็ก็รอติดตามเนาะ
อ่าก็รอติดตามครับผมอาจังไดก็ฝากไว้นะครับ
ครับผม
ในส่วนของตัวเลข ค่ายนี้นี่ให้ว่าน่าติดตาม
ครับผม
เพิ่นมีหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่คือกัน เนาะเดี๋ยวจังไดอ่า
แมน
จังไดเดี๋ยวสิโอ้มีโอกาสเพิ่นก็บ่ให้ทายถ้ำอยู่วัดคือเก่าเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำวัดเลยเด้
บ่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 ให้ทายบ่ให้บ่ให้ทายครับ
เออ
บ่ให้ออกชื่อ
เออเพิ่นบ่ให้ออกชื่อชื่อเพิ่นเสียงก็บ่ให้ออก
ครับ
คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้โลดจังซั่น
ครับ
เนาะก็ถือว่า
แม่น
พุ่มวัดบ่มักพุ่มเจ้า
เพิ่นเกี่ยงอยู่ดอก
ครับ
ที่เพิ่นบ่มักว่าซั่น
เนาะเพิ่นเกี่ยงคักอีหลีอยู่ดอกแต่ว่าก็ดีก็ก็ดีเนาะ
เพิ่นบอก
ครับ
เพิ่นก็บ่อยากเสียหายบ่อยากผิดวินัยสงฆ์ล่ะไป
แม่นแม่น
ฉะนั้นแล้วถ้าได้ตัวเลขก็เอาโลดวันต่อไปเนาะ
ครับ
อืมเอาเอาสั้นละ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันไหมครับอีกสองวันเจอกันครับผม
ครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับ
ค่ะ